ธรรมะพเนจร หลวงปู่จันทา ถาวโร ตอนที่ 11 ช้างมาหา สมัยหนึ่ง ปีพุทธศักราช 2497 ไปวิเวกที่ดงหม้อทอง อำเภอวานรนิวาส ปัจจุบันเป็นอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร กับหลวงปู่ขาวอนาลโย และพระอาจารย์จวน กุลเชฏโถ และพระอื่นๆอีก รวม 7-8 องค์ด้วยกัน คืนหนึ่ง ในขณะที่เดินจงกรมอยู่ ประมาณ 4-5 ทุ่ม ก็มีช้างฝูงใหญ่ ราว 10 ตัว เดินเข้ามาหา พอห่างได้ระยะ 1 เส้นคือ 20 วา จ่าฝูงก็กระทืบเท้า 3 ครั้ง แล้วก็โบกหูไปมา แล้วก็ชูงวงขึ้น ก็ไม่มีความสะทกสะท้าน หรือเกรงกลัวแต่อย่างใดทั้งสิ้น เพราะอำนาจพระธรรมเกิดขึ้นแล้วที่จิต คือความสงบนั้น จึงกำหนดถามพระธรรมตัวเองขึ้นว่า ช้างเข้ามาทำอะไรกัน พระธรรมพูดขึ้นว่า
ช้างฝูงนี้เป็นญาติของเรามาแต่ชาติปางก่อนโน้น เขามาอนุโมทนาส่วนบุญกับเรา จงอุทิศบุญให้เขาเสีย
ก็เลยตั้งใจมั่น แล้วแผ่เมตตาให้ว่า ช้าง พวกท่านกับอาตมา เป็นญาติกันมาแต่ชาติปางก่อนโน้น มาชาตินี้ก็ได้มาประสบพบปะกันแล้ว จงอนุโมทนาส่วนบุญนะ จะอุทิศให้ ปุญญัง อุทิสสะทานัง สัพเพสัตตา สุขิตาโหตุ ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับส่วนบุญเถิด จากนั้นก็ให้โอวาทแก่เขาว่า ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงน้อมเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ไปไว้เป็นที่พึ่งนะ ไหว้พระ สวดมนต์ ภาวนาประจำชีวิตไม่ลดละ ท่านทั้งหลายจงตั้งตนอยู่ในศีลห้า ปาปะกัง ปาณาติบาต อย่าเพิ่งฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมนุษย์นะ เป็นบาป อย่าเพิ่งลักขโมยกินของไร่ของสวนเขานะ เป็นบาป เขาจะฆ่าเอา อย่าเพิ่งนอกใจซึ่งกันและกัน นั่นแหละอันนี้เป็นข้อสำคัญมั่นหมาย เมื่อพวกท่านมีพระไตรสรณคม พุทโธธัมโมสังโฆ เป็นสรณะที่พึ่งแล้ว มีศีลห้าประจำชีวิตแล้ว ก็จะได้มนุษยธรรมโม เปลี่ยนชาติภพจากสัตว์เดรัจฉานไปเป็นมนุษย์ เมื่อเปลี่ยนชาติเปลี่ยนภพแล้ว จะได้ทำคุณงามความดีเหมือนอย่างข้าพเจ้านี่แหละ เขาก็ตั้งใจฟังจนจบ จากนั้นจ่าฝูงก็กระทืบเท้า3 ครั้ง แล้วโบกหูพึบพับพึบพับจากไป สมัยนั้นที่ดงหม้อทองยังเป็นป่าดงทึบ มีสัตว์ป่ามากมายทั้งช้าง ทั้งเสือเหลือง เสือโคร่ง ส่งเสียงร้องกันสนั่นหวั่นไหว แต่สัตว์ร้ายเหล่านั้นก็ไม่ได้มาทำอันตรายแต่อย่างใด เพราะอำนาจของการประพฤติธรรม บันดาลให้เป็นมหาเสน่ห์มหานิยม